โอเค สวัสดีครับ ก็นะฮะวันนี้จะมารีวิวตัวเคียวสายฟ้านะครับ ซึ่งเป็นก็เป็นอาวุธเจนใหม่นะครับนะมันจะเป็นเทียบเท่ากับตัวสกายลาร์กนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นอาวุธจุติ นอกจุติมันจะเป็นเป็นเอ่อจากกับ ตัวดาบไฟใช่ไหมฮะ แต่อันนี้ก็จะเป็นเอ่ออาวุธ regen ปกตินะครับเนาะท่าสายฟ้าเนาะนะครับ อันนี้ตัว base พลังโจมตีกายภาพจะสูงนะครับนะมันด้าดาบไฟมันจะเน้นไปที่พลังเอ่อเขาเรียกอะไรพลังโจมตี พลังโจมตีไฟนะพลังโจมตีไฟนะครับ แล้วก็จะมี shock damage boost อะไรประมาณนี้นะฮะ นะครับ ซึ่งท่าที่แรงของมันก็คือท่า X เนี่ยครับ X Slash นะครับนะด้วยพลังเนี่ยก็จะเยอะสุดนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ใช่ป่ะ แล้วก็บวก หมื่นแปดพัน ข้างหลังนะครับ อันนี้ แปดร้อย เอ่อบวก หมื่นสามพัน นะครับ ถ้าไปเทียบดูตรงสกายใช่ป่ะ สกาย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 อยู่ไหนวะสกาย อ่า ก็จะ เทียบเนี่ยมันก็จะแรงพอๆกับ Assassin Flash แต่ว่า Assassin Flash มันหลายฮิตนะครับ นะ เดี๋ยวไปตีบอสให้ดูก่อน จะ เดี๋ยวไปตี Eleven Nine นะครับ ขอตีตัวธรรมดาก่อนนะ ตีตัวยากแล้ว เหนื่อย นะอันนี้ก็จริงๆเอาดาบสตันมาตีมันก็ได้นะ ตายเหมือนกัน นะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะไม่ทำให้มันเกาะแตกนะ เพราะว่าถ้าเกาะแตกแล้ว วุ่นวาย นะครับ จะสอยมันไปเรื่อยอย่างนี้แหละ นะครับ เวลาใช้ท่าหลบมันก็จะมีท่าเหมือนแบบเหมือนเตะสกัดขาอะไรเงี้ยนะครับ อ่า ถ้าใช้ท่านี้มันก็จะเป็นสามฮิตเนาะ แตกแล้วก็ล้มแล้วก็สายฟ้า อ่ะ แล้วก็ล้มแล้วปุ๊บชิบหายโอ้ยโอ้ เนี่ยพอเกาะแตกมันก็เป็นอย่างเงี้ย กระโดดถีบนะ ไม่อยากใช้เบกาซัสครับเบกาซัสมันแบบ มันเตะแล้วมัน กรอบมันแตกง่ายอ่ะ เปียง แตกอยู่ดี อืม ทุกคนบอกกูไม่เห็นท่าโจมตีมันดี <laughs> ขออภัยนะ โอ้ยกู อ่ะ ได้แล้วมั้ง นี่ครับ นี่อ่ะมันก็จะฟรีแบบนี้ท่านี้แรงสุดนะครับ เนาะ ส่วนท่าที่งัดเวลาติดสายฟ้ามันก็จะเป็นท่าเหมือนแบบ อารมณ์เหมือนเอาดาบสตันไปจิ้มหัวแล้วก็งึกงึกงึกของมันเลยประมาณนี้ฮะนะครับเจ้าสายฟ้าก็นะฮะเป็นอาวุธแบบตี ตีช้ามันเป็นสายล้มนะครับเนาะมันจะไม่เหมือนกันแล้วมันจะฟุบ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 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปตีแมงป่องให้ดูนะครับ มันเป็นอาวุธที่แบบเกิดมาเพื่อทำเกราะแตกอะนะครับแล้วยิ่งใช้คู่กับเอกสารที่มันมาใหม่ก็จะอ่ะเดี๋ยวเราดูสิ เรามาดูหลับเฮลนะครับว่าจะรอดไหม อ่ะไปดูกัน นะครับซึ่งอย่างไอตัวแมงป่องเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่เอ่ออะไร ตัวที่ต้องเน้นให้เกราะแตกกันนะครับ แต่จริงตัวมันเป็นธาตุไฟฟ้านะอีไม่ต้อง เตียง เตะขาปั๊บล้มแล้วก็เอ็ก มันน่าจะติดไอ้นี่ป่ะ อ๋อมันไม่มีบัฟไม่มีบัฟแบบว่ากันเลือดลดเลย คูลดาวมาแล้ว นะครับเนี่ยถ้าติดครีมก็เปี้ยงตายนะครับ อันนี้มันแรงเพราะว่า skill มันอัพเต็มแล้วเนาะแล้วก็อะไรอ่ะ กิมติดคีย์มั้งนะครับ skill มันอัพเต็มแล้วก็เป็น เอ็น ห้า นะครับเนาะ ก็ทำให้ไปเจอตัวที่มันแบบว่าเกาะหนาๆเนี่ยแบบว่าแตกง่ายขึ้นเพราะว่า อย่างตัวของ อะไรอะ skill หนึ่งมันใช่ไหมครับ skill หนึ่งมันจะเป็นสามฮิตนะครับพอแบบกดปุ๊บมันก็จะเหมือนแบบเป็น combo สามฮิตเนี่ยอันแรกก็ทำให้แตกแล้วก็ใส่ อันแรกให้แตกนะครับแล้วก็ล้มแล้วก็อันที่ มันเหมือนมันพูดผิดปะวะเหมือนอันที่สามเป็นสายฟ้าเนี่ย เออ งงๆเหมือนกันนะแต่ผมว่าอันที่สองมันเป็นลมนะฮิตที่สองเป็นลมอะครับที่สุดท้ายเป็นสายฟ้านะมันแปลผิดปะวะ งงๆว่ะนะครับแล้วก็ท่านี้นะครับเป็นท่าเตะตอดขานะครับก็แบบว่าถ้าหลบปุ๊บมันก็จะแบบเหมือนอารมณ์คอลอยอะที่มันแบบมีท่าขึ้นมาแต่ว่า แต่ว่าเอ่อถ้าเจอตัวที่แบบว่าป้องกันลมเยอะๆมันก็จะไม่ค่อยล้มนะครับนะแล้วท่านี้ก็เป็นท่าจิกนะครับ เอ่อทำให้สายฟ้าหายด้วยนะครับแต่ว่าทำให้ล้มนะฮะงั้นถ้าติดสายฟ้าก่อนที่นำปืนสายฟ้ามายิงเนี่ยเราจะใช้ Head Hunting ก่อนนะครับแต่ว่าถ้าใช้เอ่อถ้าทำให้ล้มเนี่ยมันจะทำ X Slash ได้นะครับจริงๆก็แล้วแต่เริ่มจากไหนก็ได้เพราะว่า X Slash เนี่ยติดล้มแต่ก็ทำให้ติดสายฟ้าแล้วก็ไปต่อ Head Hunting ได้นะครับโดยเฉพาะในตัวที่ติดง่ายๆหน่อยนะครับแต่ว่าไอ้บอสพวกเมื่อกี้มันก็จะลำบากหน่อยเนาะเพราะว่าเป็นบอสแบบ <coughs> ที่มันแบบต้าน status มันเยอะนะครับ ตีดีวะ ไปตีอะไรดีไปตีอะไรดีจริงก็ใช้ฟาร์มได้หลายหลายอันนะครับใช้ฟาร์มได้หลายอันเหมือนกัน ตัวไหนนะแพ้สายไฟ คามิเลียนนี่ไม่รู้รอดไหมนะ อ่ะเดี๋ยวไปลองดูถ้าคามิเลียนเนี่ยเดี๋ยวผมขอใช้เป็นปืนแทนนะครับแล้วก็เปลี่ยนสหายเป็นแก๊ง เป็นแก๊งธาตุเป็นอาเคนกับไอเวนไอเทโอแล้วกัน เทโอผมผมเพิ่งได้ skill สี่มานะครับมันฮิวแรงเลยทำไปเล่นเลย อันนี้ใส่กับแวนถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดเรื่องอุปกรณ์อะไรกันแล้วกันนะ ปุ๊บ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  นี่ผมตีระดับไปวะ เห็นไหมถ้า Headhunting มันก็จะแบบอาจจะเบากว่าหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ได้อยู่อะทำเป็นเล่นเลย นะครับแต่ถ้าถ้าติดลมมันก็จะ ใช้ท่า X Slash ได้ นะครับ เพราะมันทำให้ติดลมง่ายเพราะว่ามันยิ่งหลบมันก็สามารถทำทำเนี่ยเห็นไหมมันเร็วครับ เนาะ อ่ะแล้วก็ X ปั๊บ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 นี่นะฮะ เห็นไหม ผมว่ามันมีอารมณ์มีความอารมณ์พอลอยเพราะมีความกลิ้งหลบแล้วเป็น skill ออกนะครับเนาะ ไม่เหมือนไม่เหมือนไอ้ตะเกียบนะตะเกียบแม่งแบบว่ากลิ้งหลบแล้วโอ้ท่าเตะมันลีลาอันนี้มันดับเลยวะ เอาดับ hard ไปตี hell ดีกว่า ไปตี hell ดีกว่า เอ่อผมแนะนำนะครับว่าถ้าฟาร์มมาฟาร์มไอ้นี่นะ Mad Chameleon นะแต่มันตีแรงเลยนะครับต้องระวังต้องเก็บมันไวๆถ้าเก็บมันช้านะมันจะ มันจะเริ่มแบบเลียนแบบท่าเราแล้วก็ทำให้ชีวิตเรามีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมแนะนำด้วยสายฟ้าก่อนนะ ยิงแม่งเลย ตัวนี้อย่าไปลีลามันมากนะลีลามันมากนี่มีปัญหา ปึ๊บปึ๊บนะครับ เนี่ยผมว่าสุดท้ายมันไม่ใช่ มัน มันเป็นสายฟ้าไหวที่สุดท้ายอ่ะ ใกล้ละ นี่ขนาดใช้แม่นยำลมมันเนี่ย ตีไม่ค่อยเข้าเลย อัดแม่งเลย นะครับแต่ถ้า Headhunting มันเหมือนท่าจิกแล้วก็ทำให้ไปเกิดท่า X Slash ได้นะครับอันถ้าเจอกับคนเนี่ยน่าจะแบบสบายเลยเพราะมันติดง่ายกว่านี้เยอะแต่นี่มันเราไปเจอบอสตัวที่มันต้านสถานะเยอะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนาะอ่าดังนั้นนะครับตัวของถ้าจะ up skill นะถ้า up skill จริงก็แล้วแต่เลยว่าเราจะใช้คู่อะไรถ้าเราใช้คู่กับปืนสายฟ้าอะไรเงี้ยมันอาจจะ Head Hunting อาจจะง่ายกว่าเพราะว่ามันติดสายฟ้าหนึ่งจุดก็สามารถทำท่าใช้ท่าจิก Head Hunting ได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเป็นอุปกรณ์สายลมทั้งหลายของเราอะครับเนาะมันก็จะทำให้ X Slash ได้ได้แบบเร็วกว่าซึ่ง X Slash เนี่ยเอ่อท่านี้ cooldown ไม่นานเท่าไหร่นะผมว่ามันไม่ได้นานเลยผมผมว่าน้อยกว่า น้อยกว่าท่าปาดของสกายลาร์กนิดนึงด้วยมั้งอาจจะนิดนึงก็ไม่เยอะมากนะครับเนาะซึ่งอันเนี้ยถ้าแบบเราใช้อุปกรณ์สายลมกับเอ่อสหายสายลมนะครับมันก็จะทำให้ติดท่านี้ง่ายกว่าเนาะแล้วก็ไอตัวเนี้ยมันก็จะช่วยมันมันช่วยทำให้มันติดแบบว่า ติดลมง่ายขึ้นยังไงแบบหลบแล้วก็เตะตัดขาหลบเตะตัดขา นะครับส่วนท่านี้ผมว่าเป็นส่วนเสริมมากกว่าเพราะว่ามันมี delay เวลามันช้าแล้วมัน delay นะครับแต่ว่าการตีธรรมดามันทำให้ติดสายฟ้าเหมือนสกายลักเหมือนเหมือนจักเลยเหมือนจักเหมือนอะไรพวกนั้นเลยนะครับก็ดีตรงนี้นะฮะ ซึ่งจริงๆมันมีเคียวพิษกับเคียวอะไรวะ ไฟนะครับแต่ว่าถ้าไฟอ่ะ ก็เล่นดาบไฟดีกว่าไหมอะไรเงี้ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมมันมันไม่มีมันไม่ได้มันได้แค่อันเดียวมันก็เลยแบบ ไม่มี enchant นะนะมันก็เลยแบบไม่รู้จะไปลองไงนะครับเนาะตัวอุปกรณ์นะครับนะ sub weapon เลยจริงๆอ่ะนะครับก็ปืนสายฟ้าหนึ่งนะครับคือถ้าเอาเน้น damage นะครับสายฟ้านะครับก็เนี่ยแหละปืนสายฟ้านะครับทำให้ติดหนึ่งจุดได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็ combo ต่อนะครับในตัวที่มันเป็นแบบ ไอตัวคนอ่ะถ้าเป็นตัวคนอ่ะไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยน่าจะสบายนะครับแต่ว่าอันเนี้ยนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวเพกาซัสให้ดูนะครับเป็นอาวุธที่แม่งเกรียนมากจริงๆ <laughs> อย่ามองข้ามนะครับแม่งน่ากลัวมาก ขนาด เดี๋ยวไว้เดี๋ยวคลิปหน้าให้ดู N N Enchant แค่หนึ่งนะ skill ไม่ได้อัพเลยนะ ถีบทีเดียวนี่ผมบอกเลยว่าปลิวนะครับเนาะดังนั้นอันเนี้ยนะครับใครมีเพกาซัสก็ใช้เพกาซัสไปนะครับใครมี Daily Road ก็ใช้ Daily Road ไป Daily Road ก็จะเป็นไอตัวสนับเตะล้มใช่ไหมครับแต่ผมพูดเลยนะ ถ้าได้เพกาซัสมาใช้เพกาซัสเถอะแม้ว่ามันจะเป็นแบบ รุ่นธรรมดามันจะเป็นรุ่น rare ครับ ไหนวะ มีปะเนี่ยเช่นแบบเป็น Ignore Defense เป็น Crit Dam นะครับนะเชื่อผมว่าใช้เพกาซัสไปเลยหนึ่งคือเตะฮิตเดียวจบคือกระโดดถีบเพี้ยงทีเดียวจบแต่ว่าต้องแม่นนิดหนึ่งนะครับนะแต่ระยะมันจะไม่ไกลสองคือมันเตะแล้วติดเกราะแตกด้วยนะครับซึ่งเกราะแตกมันสำคัญสำหรับตอนนี้ค่อนข้างมากทั้ง monster ทั้งอะไรนะครับแล้วมันจะทำให้ combo มันเกิดง่ายขึ้นด้วยเพราะว่าหลายตัวพอเกราะแตกปุ๊บสหายเรา combo ได้ง่ายนะครับ นั้นถ้ามีมีไม่ต้องเป็น regen ก็ได้ครับเป็นแบบไอ้พวกเนี้ยก็ก็แรงแล้วก็โหดแล้วนะครับ แต่ว่า regen ก็ stat ก็โหดไปใหญ่นะครับ armor ก็นะครับอันนี้แล้วแต่ใส่กันก็ได้นะครับหรือจะใส่ Lightning Boot ก็ได้นะครับแต่ว่า เอ่ออันเนี้ยเหมือนแบบมันได้มันได้ตรงแบบกันพิษด้วยมากกว่าในเวลาไปตี Revenant Knight อะไรเงี้ยนะครับมันก็ช่วยกันได้นะฮะหรือไม่ก็จะใส่เกราะอื่นก็ได้เกราะ crit dam อะไรเงี้ยได้หมดนะครับเกราะไอ้ Holy Saber อย่างเงี้ยนะครับหรือจะเป็นเกราะอะไรที่เรามีก็ได้นะครับจริงๆก็ก็ถามว่าบวกเยอะไหมก็ไม่ขนาดนั้นหน้าที่เกราะมันก็หน้าที่กันนะเนาะ มันไม่ขนาดนั้นนะครับมันจะมีอนาคตมันจะมี Thunder Bringer มามันเป็นเกราะเจนของของสายฟ้าตรงๆเลยนะนั้นน่ะโหดสุดนะครับอันนี้ก็ใช้ใช้ไปก่อนไม่ต้องอัพเต็มอะไรเยอะเวอร์เวอร์ก็ได้นะครับ เอ่อตัวของเพชรเนี่ยนะครับถ้าสายฟ้าจริงๆแบบถ้าสายฟ้าจริงก็คือไอ้นี่นะครับเป็นไอ้เนี่ย shock damage boost ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นตัว Scorpion อันนี้นะครับแต่ว่าจริงๆก็ใช้ไอ้แก๊งเกราะแตกนี่ก็ได้ครับก็วัวเนี่ยทุกตัวเนี่ยได้หมดนะครับ เพราะว่าแบบว่า boost boost shock damage ยังไม่มีนะครับถ้าเป็นตัว regen เป็นสัตว์เลี้ยง regen ไม่มีนะครับก็ใช้แก๊งวัวนี่ไปก่อนนะครับคาม่าเยอะนะครับคาม่าล้มคาม่าล้มมีสองอันใช่ไหมมีอันนี้ อันนี้ไม่บวก attack เยอะเนาะแล้วก็คาม่าล้มมีอันหนึ่งที่มันเป็นไม้เท้าอะ แต่ว่ามันมันไม่ได้มี stun ให้เราใช้อะเนาะมันก็จะ ไม่รู้จะใช้ทำไมกัน <laughs> ก็ว่ากันไปนะ ประมาณนั้นนะแล้วก็นะครับคาม่าใหม่นะครับก็น่าจะดีนะไอตัวเนี้ยไอตัวธงเนี่ยธงใช้ง่ายสุดนะครับอันอื่นไม่ <laughs> ไอกล่องก็ไว้ใส่กันเนาะส่วนแบบไอผ้าคลุมแม่งแบบ อย่างที่ผมบอกใครเป็นคนใส่เผลอกิ้งชอบกิ้งอ่ะ ก็นั่นแหละ บรรลัยนะครับเราก็จะมีปัญหา เลือดลดตายเลย กิ้งทีลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าความโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับสร้อยก็นะสร้อยแตกเนี่ยผมแนะนำว่าใครมีเนี่ยอย่าไปย่อยนะครับ ช่วยได้เยอะนะครับน้องแล้วยิ่งเราเข้าข้างหลังนี้เตะทีเดียวเปี้ยงดับเลยนะครับ นะแล้วก็สร้อยล้มเนาะสร้อยล้มก็มีเป็นตัวมาตรฐานอยู่แล้วนะครับส่วนสร้อยใหม่ก็ผมว่าก็อย่าไปเน้นมันก็ไม่ได้ damage เยอะเพราะมันแบบเนี่ยอัพให้ตายมันก็มันก็ได้ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ น่ะแบบนี้นะครับมันเน้นแบบไว้ใส่กันมากกว่า นะครับเนาะส่วนแต่ว่าถ้าเป็นเอ่อสร้อยแรธรรมดาใช่ไหมครับสร้อยแรธรรมดาก็เส้นนี้แหละนะครับแต่ว่าจริงๆมันจะไปมันจะไปมันจะไปเป็น set effect กับ กับ stone กับไอตัวอื่นเนี่ยในในในอาวุธ Stone Breaker มากกว่าค้อนค้อนหินนะครับ ประมาณนั้นแต่ก็ใช้ได้แหละนะครับแล้วก็ Lightning Pendant นะครับ อืมประมาณนี้ นะ แหวนก็แหวนท่าแน่นอนนะครับบอกแล้วแหวนท่านี่สารพัดประโยชน์แหวนท่าหรือจริงๆบาย Berserker ก็ได้นะครับถ้าอัพโหดๆก็แรงอยู่ แล้วก็นะครับอ่ะ Arm Fairy ผมกากมากเพราะว่าเอาไปย่อยหมดแล้ว พูดจริงๆย่อยหยดหมดแล้วนะครับเสียดายเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรก็ได้ลืมมาใช้เนาะแล้วก็ Mad Bear Ring นะครับผมใช้ตัวแม่นยำล้มเพราะว่าบอกอย่างที่บอกว่าแม่นยำล้มมัน มันเป็นมันเป็น damage นะครับเป็น damage ยิ่งแม่นยำนะครับ ยิ่งตีตีติดล้มง่ายแล้วเวลาติดล้มแล้วใช้ใช้ skill ที่ล้มอีกมันก็จะแบบโคตรแรงนะครับเดี๋ยวไว้ให้ดูเวลาใช้พิกซัสกระโดดถีบนะฮะส่วนตัว belt ก็เหมือนเดิมครับปกติ Mythic Bane ได้ Spirit Guardian ได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเอ่อจะ combo กับไอตัว เซตก็ นะครับ Mad Bear Muscle Belt สักอันหนึ่งอ่ะมันมีสองมันมีสองสอง มันมีสองชิ้นอ่ะเนี่ยมัน Mad Bear Bone กับ Mad Bear Muscle แล้วแต่เลย ได้หมดนะครับเนาะซึ่งก็เป็นอาวุธที่ดีครับนะเล่นสนุกดีน่าสนใจนะครับเนาะแต่ว่าตอนแรกก็จะงงนิดนึงเนาะมันจะแบบมันจะไม่ได้เร็วเหมือนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนสกายเนาะประมาณนะครับนะมันจะต้องแบบว่าแต่แต่ผมก็จะชอบกับสายล้มมากกว่าอ๋อลืมว่ะลืมรีวิวสหาย สหายก็อันเนี้ยนะครับถ้าเชิงบุกอ่ะผมมาชอบสายล้มมากกว่าผมจะชอบสายแบบอย่างเงี้ยทูเมนาสนะครับ ทูเมนาสที่ล้มจริงๆอ่ะแล้วก็ อ่ะ นิกิที่ล้มเยอะๆเห็นไหมล้มตั้งสามสี่อันนะครับนะจริงๆไอ้นี่ก็ใช้ได้นะครับไอ้ไอ้ทิกิก็ใช้ได้อยู่เพราะว่าแค่ดาวอันเดียวมันก็ทำให้เราติด combo ได้แล้วนะครับนะแต่ว่าถ้าเป็นสายสายฟ้าก็แน่นอนอาร์เคนนะครับอาร์เคนก็จะได้ทั้งสายฟ้าทั้งลมก็ทำให้อาจจะ combo ไปมาง่ายกว่านะครับแล้วก็ สายฟ้าตัวก็เทโอนะครับเทโอนี้เพิ่งได้ Holy Gate มาท่าสุดท้ายนะครับ มันฮิวแรงอยู่นะสิบวิอ่ะมันฮิวแรงอยู่นะพอๆกับไอ้นั่นแหละพอๆกับ ไอ้โรเดียไลเลกานะครับแต่ว่ามันเป็นฮิวหมู่นะครับแต่ว่าต้องอยู่ในบริเวณนั้นนะครับแต่มันฮิวแรงอยู่เนาะถ้าสายบุกนะครับแล้วต้องการความเกาะแตะด้วยก็ใช้อันนี้นะครับแต่ว่า มันจะมันจะมี buff ด้วยนะครับเนี่ยมัน มันฟาดเกาะแตะแล้วขึ้นสายฟ้าใช่ป่ะแต่ว่ามันจะมี buff มาด้วยนะครับ เนาะแต่สายฟ้าหลักๆก็นี่แหละสองตัวนี้ที่เหลือก็เป็นสายลมแหละที่เราใช้กับมันนะครับ ลองดูนะครับใช้ได้หลากหลายครับเพราะว่าหลายคนก็น่าจะมีทูเมนัสกับอาร์เคนนะครับใช้ถ้าเอาไปบุกตีมอนตีอะไรอะทูเมนัสก็โหดนะเพราะว่ามันล้มเยอะสุดอะ <laughs> ล้มแล้วล้มอีกถ้าปั่นนี้แม่งล้มเยอะชิบหายจริงโรบินก็ได้แหละมันก็มีสายล้มสองอันนะครับก็เป็นไปได้ที่จะใช้โรบินไม่ได้ผิดปกตินะครับ เนาะประมาณนี้นะครับว่าเคียวสายฟ้านะครับก็ เอ่อดี สนุกเล่นสนุกนะครับถ้าไม่รีบก็ไม่เลยค่อยๆทำไปเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็มามาในกล่องอยู่ดี <laughs> มันก็มาในกล่องอยู่ดีนะครับแล้วก็ถ้าโชคดีนะครับเนาะ ไอ้กล่องนี้มันมีด้วยนะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพื่อนในกิลบอกให้รู้ว่ามีนะครับมีทั้งเคียวสายฟ้ามีทั้งเพกาซัสมีทั้งไอ้ตัวเอ่อสร้อยใหม่นะครับสร้อยกันนะ อืมนะครับ ก็ดูใครโชคดีจะได้มานะครับไม่งั้นก็เดือนหน้าเดี๋ยวมันก็จะมีกล่องมันก็จะน่าจะเข้ามากับไอ้พวกบัตรผู้กอบกู้อะไรแบบนี้นะครับอาจจะเข้ามาในนี้ นะครับประมาณนี้ก็ รอเอาแล้วกันนะครับ หาตังมาอัพให้พอกันเถอะดูดิมันใช้ตังเยอะนะครับ แต่ผมแดงไปเยอะแล้วผมไม่ได้ทำอัพอัพไปเรื่อยๆนะครับถ้าแต่ห่างกันเยอะเนาะแดงกับไม่แดงอ่ะยิ่งครบตัวเนี่ยนะครับมันก็จะ อ่ะอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะ เยอะหน่อยนะเปลี่ยนเป็น ไอ้พวกแบบว่าที่มันบูตพลังเยอะๆนะ พลังมันก็ขึ้นแบบเยอะครับเนี่ยใส่โลเจนอีก เห็นไหม หมื่นเจ็ดอันเนี้ย เห็นไหมเจ็ดละ นี่เท่านี้ออกมันจะนั่นบอกมาดูดิ นะครับมันก็ เนี่ยเยอะนะครับแต่ว่าพวกนี้ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะพลังอ่ะบางทีมันก็ไม่ได้อยู่ที่มันอยู่ที่สหายด้วยครับมันเปลี่ยนสหายเจอสหายตัวกากาก็ นะพลังก็ลดเห็นไหม แต่ถ้าสหายแบบนี้อ่ะพลังก็เยอะนะครับไม่ต้องไปซีเรียสกับมันพลังก็เรื่องหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับส่วนพลังโจมตีก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะนะครับลองดูแล้วกันนะจ๊ะทุกคนนะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิวตัวเพกาซัสนะครับ เซอร์ไพรส์ผมมาบอกเลยไอ้อาวุธชิ้นเนี้ยจริงๆ Daily Road ทิ้งไปเลยบอกเลยได้แลก็ใช้ไปเถอะดีกว่า Daily Road แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับนะครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ